จะเก็บชุดคืนไม่ทันด้วยเธอดูดิโล่งเลย
อะไร
ดูชุดจากดิ
อ๋อ เธอจะให้ก็ไม่บอกกระโดดอยู่เลยเมื่อกี้ จะฟาร์มโซนนี้
Marked a location. Location.
มีคนไหม
สวยแล้วไม่มีปืน
มีคนด้วยเหรออ๋อ ฮัลโหลมีคนปะ
มีมีตรงเบอร์สองเต็มเลย
ใช่ ใช่เหรอ ไอ้เชี่ยนึกว่าไม่มีคน
เออ
แป๊บนึงนะเพื่อน
อุ้ย
เอา
โอ้โหเอ้ยเห็นอีกดันเห็นอีก
ไปกันหมด เธอเนี่ยบอกเล่นแมปใหญ่แล้วแรงจะขึ้นไง ดูทรงจะลบอีกแล้วมั้งเนี่ย
หนีเลยเธอหนีเลย
ไม่หนีไม่หนีโอ้
ไปกัน
ไปกันเบอร์สามเราไปยิงมัน ถ้าเราตายก็ตามนั้นแหละ
ข้างหน้าข้างหน้าอย่างนั้นนะ
มันได้ยินเราปะวะ
มาแล้ว
โอ้โห ตายห่าค่ะอีดอกมาอย่างงี้ โอ้ กูชอบจริงๆเลยวะ
เบอร์สามล่างเลย
ลบไปยี่สิบห้า